พร้อมนะข้างหน้า
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการสุขๆไปเลยนั่นเองนะคะ
สุดไปเลยค่ะ ใช่แล้วนี่
วันนี้นะคะ ลูกค้าโหเป็นเทปที่แบบ2อย่างรวมกันทีเดียวเลยนะคะ
ใช่ ด้วยเทศกาลนะคะ ภายในเดือนกุมภานะคะ ก็จะมีเทศกาลที่แบบฮีลใจมากๆนะคะ เทศกาลแรกก็จะเป็นอีกไม่กี่วันนี้คือพรุ่งนี้แล้ว
ถูกต้องพรุ่งนี้
ก็คือวาเลนไทน์ใช่แล้วจ้ะ
ใช่ค่ะ
แล้วถัดไปไม่กี่วันก็จะเป็น
แล้วก็ รู้อยู่แล้วอาหมวยมาขนาดนี้
นะ เป็นเทศกาลที่ชื่นชอบของทุกๆคนนะคะ
ถูกต้อง
ก็จะเป็นเทศกาลตรุษจีนนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ ลูกค้า
เป็นทรงที่คลาสสิกจริง
ถูกต้องค่ะนะคะ มาทีไรก็หมดทุกครั้งนะคะเพราะว่าลูกค้าเขาจะเน้นแบบว่าวัยรุ่นนะเนาะ
ๆใช่ค่ะ ใช่แล้วคือใส่ได้ตลอดดีไซน์นี้
แต่เดี๋ยวนี้เขาชอบนะ ใช่นะคะ
สวยมาก แล้วดูที่ลูกค้าเห็นนะคะ คือภาพคมมาก คือเพชรเนี่ยแถวเรียงกันทุกเม็ดนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่างของเราเนี่ยฝีมือจริงๆ จับเหลี่ยมจับมุมนะคะ จับองศาออกมาได้แบบสวย balance กันมากค่ะ
ใช่ค่ะเห็นเม็ด
นี่นะคะ
เป็นเม็ดเล็กๆจริงนะคะ แต่เหลี่ยมหน้าเพชรของเขาเนี่ยต้องเป๊ะนะคะลูกค้าพร้อมกันทุกเม็ดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเล่นไฟเนี่ยสะท้อนพร้อมกันนั่นเองนะคะ
ใช่ สวยมากค่ะ อยากให้เห็นของจริงมากๆเลย
ได้เลย
ของจริงทะลุจอยิ่งกว่านี้อีก
ใช่ค่ะจะน่ารักมากนะคะ
ใช่จ้ะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวให้น้องนีนี่เป็นคนอธิบายรายละเอียดนะคะ
ได้ค่ะนะคะ ขออนุญาตนะคะ แหวนวงนี้นะคะเป็นทองขาวนะคะ ลูกค้าน้ำหนักทองนะคะอยู่ที่ 1.1 กรัมนะคะ เพชรทั้งหมด 44 เม็ดนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 17 ตังค์นั่นเองนะคะ จะเป็นน้ำ 99 ค่ะ ความสะอาดที่ VVS-VS นะคะ ไซส์แหวนของน้องนะคะอยู่ที่ 54 ครึ่งจ้า
และวงนี้นะคะ ในส่วนของราคาต้องแจ้งเลยว่าน้องก็ทำราคาพิเศษแบบว่าจัดชุดใหญ่ให้จริงๆ
บอสอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าบอสคะเทศกาล 2อย่างเลยนะ
คานเข่า ด้านหมดแล้ว <laughs> ค่ะ แล้วก็ฝาก อ๋อ เดี๋ยวถ้าไง เดี๋ยวจะขอแทนคุณลูกค้าเป็นหม่าม้าเผื่อท่านใดนะ หม่าม้าท่านใดที่กำลังชมอยู่ เข้ามาชมชิ้นงานนะคะ ถูกใจหม่าม้าเลือกได้เลยนะ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลย และอย่างชิ้นนี้ขอแจ้งราคาเลยแล้วกันนะคะ ปกติหน้าร้านอยู่ที่ 30,000 กว่าบาทแน่นอนค่ะ
ถูกต้อง
ด้วยทั้งน้ำหนักเพชรนะคะ ทั้งรายละเอียดชิ้นงานจ้ะ แต่วันนี้พิเศษจริงๆนะคะ ราคาพิเศษจะอยู่เพียง 18,000 เท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะโอ้ยลืมกระดิ่งเนี่ย
แนวกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งน้อง กระดิ่งน้อย
นะคะ
ค่ะ
นะลูกค้า
ราคาพิเศษ 18,000 บาทค่ะ
ใช่แล้วเป็นแบบว่าเป็นเพราะว่าเป็นสินค้าที่แบบว่าเขาน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่นิยมณช่วงนี้นะคะ ลูกค้าชอบแบบช่วงนี้คือแบบ
โอ้สวยมาก
สีชมพูไงคะพี่ไอซ์เราต้องแบบว่าเอามาสักชิ้นหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะวาเลนไทน์นะคะ ใช่
ให้รู้ว่าร้านเราก็มีนะคะ
จ้ะ
เป็นสีชมพู
พิงโกมีนะคะ จริงๆลูกค้าจะสั่งทำก็สั่งได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดนะคะ แหวนพิงโกวงนี้นะคะ น้ำหนักทองอยู่ที่1 จุดไม่ใช่สิ 6.1 กรัม
จ้ะนี่6เลยเหรอ
นะโอ้ขนาดนี้พี่ไอซ์1กรัมได้ยังไงคะ
6เลยเหรอ
6.1 กรัมค่ะพี่
หนามาก
แล้วก็ เพชรนะคะเขาจะมี2ไซส์นะคะ จะมี 30 เม็ด67
ค่ะ
ตังค์แล้วก็จะมี 20 เม็ด57 ตังค์นั่นเองนะคะ
โอ้โห
น้ำนะคะ น้ำ 98 ค่ะ ความสะอาดที่ VVS-VS นะคะ
แต่ดูสิ สวยตะโกน
ไซส์แหวนนะคะอยู่ที่ 52 ค่ะ
ใช่ แล้วอยากจะแจ้งเลยว่าด้วยที่ลูกค้าเห็นหน้าจอตอนนี้ค่ะ คืองานจริงๆนะคะผลงานจริงๆที่เอาให้เห็นเลยคือสวยตาแตกมากจริงๆตอนนี้ทะลุจอมากเลยและในส่วนของราคาวันนี้นะคะซึ่งอย่างชิ้นนี้ปกติก็ต้องมีแสนอัพแน่นอนทั้งน้ำหนักเพชรและน้ำหนักทองนะคะและหูยังไม่อยากพูดถึงชิ้นงานใหม่เลยนะถ้าชิ้นงานใหม่ราคาโดดแบบมากเลยพิเศษจริงๆชิ้นนี้มีชิ้นเดียวนะคะที่ลูกค้าจะได้ราคาพิเศษแบบนี้นะคะชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 61,000 บาทเท่านั้นค่ะ
อืม เห็นไหมราคาแบบ
นี่มาเลย
พี่ไอซ์เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ60,000อ่ะหนูว่าแบบ อันนี้ราคาแบบว่าเหมาะกับเพชรเขามากเลยนะ
ใช่ค่ะ
หาใส่มากเพชร
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าดีไซน์นี้ใส่ได้เรื่อยๆเลยค่ะพูดเลยว่าดีไซน์เนี้ยลูกค้าใส่ได้ยาวๆและอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เป็น Infinity เป็นงานดีไซน์แต่ว่า ต้องบอกเลยเขาไม่ได้แบบดูชัดดูแบบว่าใส่ได้ในชีวิตประจำวันแน่นอนใครที่แบบไม่ชอบงานแบบอุ๊ยหน้ากว้างๆอลังมากไปอะไรอย่างเงี้ยใส่ติดนิ้วได้เรื่อยๆเลยค่ะเข้าง่ายๆกับทุกๆชุดลูกค้าแมทเข้าได้ง่ายๆเลยและในส่วนของราคานะคะพิเศษวงนี้เลยจริงๆที่แบบจัดมาให้เฉพาะรายการนี้นะคะราคาพิเศษอยู่ที่
หน้ากว้างอะไร
40,000 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห
เนี่ยเราเอารู้สึกอ่อน
เป็นไง
เอาใหม่ราคาพิเศษ
<laughs>
40,000 บาทค่ะจากปกตินะคะชิ้นนี้ต้องมี
ใช่แล้ว
70,000 อัพค่ะ
อ๋อนะคะ
เพื่อรายการนี้เท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าเพชร2เม็ดเนี่ยก็เท่าไหร่แล้ว30กว่าตังค์แล้วนะคะพี่ไอซ์นะคะแล้วก็น้ำร้อยพี่ดูดิคือแบบว่าเขาชัดจนแบบว่าเฮ้ยเพชรเขาใสมากนะคะมองแล้วแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ เพชรใส่ไม่เจอแล้วด้วยดีไซน์ด้วยองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยเขาดูรับกันมากเป็นดีไซน์ที่แบบสวย
ใช่
ค่ะ
เรียบๆเหมือนลักษณะแบบคล้ายๆออกเป็นแหวนปอกมีดก็ได้อะไรอย่างนี้
น้อยแต่มาก ใช่คือแบบดูเข้ากันลงตัวมากค่ะเป็นวงที่คลาสสิกจริงๆวงนี้เป็นวงเม็ดเดี่ยวนะคะแล้วก็มีบ่าข้างตัวเรือนทองขาวนะคะที่ไม่มีผสม นิกเกิลเลยเพราะว่าของเราใช้เป็นพาราเดียมจริงๆค่ะอันนี้ตัวเรือนใครที่แพ้ง่ายอยากใส่ติดนิ้วยาวๆหรือจะออกไปต่างประเทศไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแพ้จะคันผื่นขึ้นเพราะเขา ต้องบอกเลยสารระคายเคืองของพาราเดียมเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเขาเซนซิทีฟผิวแพ้ง่ายใช้พาราเดียมได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวงนี้นะคะเดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดเลยนะคะ
ใช่จ้ะ
วงนี้ทองขาวนะคะน้ำหนักอยู่ที่ 2.7 กรัมนะคะ แล้วก็เพชรเนี่ยเม็ดตรงกลางนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 23 ตังค์นะคะ แล้วก็จะมี 2 เม็ด7 ตังค์ แล้วก็จะมี 8 เม็ด14 ตังค์นั่นเองนะคะ เขาจะมีหลายไซส์นะคะ จะเป็นน้ำ 99 ค่ะ ความสะอาดที่ VVS VS นะคะ ไซส์แหวน 54 จ้า
ค่ะ
มาตรฐานเลย
ด้วยความที่เป็นเม็ดเดี่ยวเลยนะคะ 20 กว่าตังค์นี้นะคะ เม็ดยอด คือต้องบอกว่าหน้างานเนี่ยใส่ติดนิ้วได้เลย แล้วก็ใช้ในพิธีก็คือเห็นชัดเลย และในส่วนของราคาจากปกติที่อยู่เกือบ 80,000 นะคะ วงนี้นะคะ เพราะว่าราคาพิเศษของเราเนี่ยดึงใจลูกค้าสุดฤทธิ์เลย มอบให้กับเป็นของขวัญลูกค้าไม่ว่าเทศกาลวาเลนไทน์หรือตรุษจีนนะคะรีบมาจับจองกันได้เลย
ค่ะ
ราคาพิเศษอยู่แค่ 47,000 บาทเท่านั้นจ้า
โอ้โห จัดไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าตกใจนะคะ ไม่ถึง 50,000 แต่ลูกค้าได้ทั้งน้ำหนักเพชร น้ำหนักทองไปซะขนาดนี้นะคะ
คือสลับด้านด้านสลับเงาไปเลยนะคะ เดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดนะคะ แหวนชิ้นนี้นะคะ น้ำหนักทองนะคะ อยู่ที่ 6 กรัมนะคะ แล้วก็เพชร 1 เม็ด 5 ตังค์นะคะ น้ำ 98 ค่ะ ความสะอาดที่ VVS นะคะ ไซส์แหวนของเขาเนี่ยอยู่ที่ 58 นะคะ
ค่ะ ในส่วนของราคานะคะ เฉพาะตัวเรือนทองวงนี้นะ ก็แน่นๆเต็มๆเลยค่ะ ราคาปกติชิ้นนี้ก็ต้องมี 7-8 อัพอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ความเขาหนาเท่ากันทั้งวงนะ อยากให้เห็นของจริง คือมันมีความหนาความตันความแข็งแรงค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ใส่สมบุกสมบันสบายใจได้ พี่ผู้ชายนิ้วที่แบบว่าอยากได้งานที่อดทนแข็งแรง อยู่กันยาวๆ พลาดวงนี้ไม่ได้ค่ะ
ใช่
ราคาพิเศษนะคะ จาก 80,000 กว่าบาทนะคะ เฉพาะไลน์นี้เท่านั้น อยู่แค่ 45,000 บาทเท่านั้นจ้า
เป็นไงราคานี้นะคะพี่ไอซ์
ใช่ค่ะราคาพิเศษ
คือแบบว่า
45,000 บาทนี้ได้เกินราคาไปจริงๆค่ะ
ใช่ ใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เราอะบริการสลักชื่อให้ได้นะคะลูกค้า
เลเซอร์ได้เลยค่ะ
เพราะว่าก้านของแหวนวงเนี้ย คือไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยใหญ่เสร็จแล้วมาเล็กนะลูกค้า เท่ากันหมดเลย
เท่ากันทั้งวงใช่
ใช่นะคะ
เพราะอยากให้เห็นของจริงมากๆ เพราะจากชิ้นงานหน้าที่เห็นหน้าจอเนี่ยก็คือสวย step นึงละ แต่ของจริงนี่คือสวยทะลุจอจริงๆค่ะอันนี้เป็นภาพที่ให้เห็นเลยนะคะ
ถูกต้อง
ว่าเขาคู่กันแล้วมันแมทกันจริงๆค่ะใช่
เป็นยังไง เห็นไหม คือแบบว่าทีเดียวเลยค่ะลูกค้า ไหนๆก็แบบว่าฉันต้องการแบบว่าแหวนแต่งงาน ในช่วงนี้อาจจะไปดูวันแล้ว ยังไม่ได้อุ๊ยไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้ว แต่ว่ายังไม่มีแหวนแต่งงาน
ใช่ ก็คือคู่นี้ใช่เลยค่ะ
เรียบร้อย นี่ใช่
แล้วเป็นคู่ที่ขายดีด้วย
ใช่ค่ะ
คู่นี้เป็นราคาพิเศษจริงๆจ้ะ
ใช่แล้วนะคะ คู่อยากจะบอกว่าถ้าคำนวณราคาดูแล้วเนี่ย หนูว่าต้องมี9อัพ 9 กว่า
แน่นอนคือต่อให้เรารัก แต่อันเนี้ย
ใช่
คือต้องพูดเลยว่าพิเศษแล้วและพิเศษอีกสำหรับลูกค้านะคะ ถ้าสนใจเป็นคู่เลยนะคะ ราคาคู่นี้เลยไหมหรือยังไงเลยคู่นี้เลยนะ
คู่นี้เลย คู่นี้เลยค่ะ
คู่นี้เลยนะคะต้องพูดเลยว่าเกือบแสนแน่นอนค่ะต่อให้เราลดทั้ง2วงแล้วนะแล้วราคาคู่นี้นี่จัดให้พิเศษจริงๆคู่นี้ราคาสวยมากค่ะอยู่ที่
อื ม
90,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ถ้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่นั้นเลยใช่เลยจ้ะ 90,000 บาทนะคะคู่นี้ไม่ถึงแสนแต่คุณได้แหวนคู่ไปเลยใครตั้งงบไว้แสนเหลือด้วยจ้ะ
อ่า ใช่ไหม
ใครที่แบบว่าหาแหวนแต่งที่งบประมาณตั้งงบไว้ประมาณแสนหนึ่งหรืออะไรแสนต้นๆเนี่ยคือถ้าคู่นี้คือจบเลยค่ะ
โหทีเดียวเลยอ่ะพี่ไอซ์
ใช่ได้ทั้งเม็ดเดี่ยว
เพราะว่า
ของผู้หญิงที่แบบมีไซส์ของผู้ชายตัวเรือนสวยใส่เรียบได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ไหม อืม อืม นะคะเพราะว่าชิ้นต่อชิ้นเนี่ยเราก็แบบสุดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้มาคู่อีก
พิเศษไปอีกก็คือ Infinity ของที่ร้านมีความเป็น curve ด้านข้างนะคะลูกค้าจะเห็นเลยเดี๋ยวจะให้พี่นงช่วยพลิกนิดนึงข้างๆเขาจะมีความแบบ
อืม
เห็นเลยว่านี่เขาไม่ได้แบบแบนเรียบฝั่งเรียบๆฝั่งธรรมดาธรรมดาแต่งานของที่ร้านเนี่ยเป็นงานละเอียดเพราะฉะนั้นลูกค้าเห็นโดยส่วนใหญ่ชอบแน่นอนจ้ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นมีความแบบทั้งหน้าเพชรเต็มๆด้านข้างก็จะมีความละเอียดค่ะด้านหน้าเนี่ยโอ้โหสวยมาก
เห็นไหม แบนเรียบ ใช่ เห็นไหม
เห็นไหม
รายละเอียดทุกอย่างเราเก็บทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดก่อนนะพี่ไอซ์นะคะจี้ทองของเรานะคะชิ้นนี้นะคะน้ำหนักทองอยู่ที่
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ
0.8 กรัมนะคะเพชร15 เม็ดน้ำหนักอยู่ที่ 11 ตังค์นะคะลูกค้าน้ำ99ค่ะความสะอาดที่ VVS VS นะคะ เพราะว่า
ต้องแจ้งเลยว่าอย่างชิ้นนี้นะคะเป็นชิ้นที่ขายดีของที่ร้านไอ้ต้องแจ้งก่อนเลยและใครที่กำลังมองหาจี้นะคะเล็กๆใส่แบบว่าน่ารักน่ารักแต่เขาไม่ได้เล็กมากนะอย่างชิ้นนี้นี่หน้ากว้างอยู่เซนกว่าอยู่นะด้วยความระยะของชิ้นงานจริงนะคะคือไม่ดูไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปค่ะใส่ติดตัวได้เรื่อยๆเลยและเป็นงานดีไซน์ที่มีความหมายดี
ใช่ ไม่เล็ก ใช่
ค้าขายการงานการเงินความรักดีไม่มีที่สิ้นสุดต้องแจ้งเลยว่าช่วยครบในทุกๆเรื่องและท่านใดที่กำลังเล็งอยู่นะคะราคาพิเศษวันนี้
อืม
12,000 บาทเท่านั้นค่ะ
โห เป็นไง
นี่
สุด
ต้องขอกราบอภัยจริงๆว่าท่านใดที่ได้ราคาไป
ได้ไป
<laughs> ต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะอันนี้ทำมาเพื่อลูกค้าสำหรับไลฟ์สดเท่านั้นจริงๆและมีชิ้นเดียวนะคะใครที่กำลังมองหากรุณารีบเลยเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้น
ใช่ค่ะ
พลาดไปไอ้ต้องพูดเลยนะไอ้เสียดายแทนลูกค้า
ถูกต้องค่ะ
จ้ะ
น่ารักเนาะพี่ไอเนาะ
ใช่คือจะใส่ออกงานหรือใส่ในพิธีได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คือดีไซน์เขาเป็นความดีไซน์แบบหวานๆน่ารักและงานละเอียดมากอันนี้ย้ำอีกทีนะคะว่างานที่ฝังของที่ร้านละเอียดมากค่ะความแข็งแรงความทนทานเนี่ยสวยมาก
อืม ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดก่อนดีกว่าเนาะ
จ้า
นะคะลูกค้าต่างหูคู่นี้นะคะเป็นทองขาวนะคะลูกค้าน้ำหนักทองนะคะอยู่ที่ 6.4 กรัมนะคะ แล้วก็เพชรเนี่ยเขาจะมีหลายไซส์เลยนะคะ ก็จะมีแบบว่าเม็ดเล็กๆนะคะ 132 เม็ดนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 38 ตังค่ะ แล้วก็จะมี 24 เม็ดนะคะ 54 ตังค์ แล้วก็จะมี 2 เม็ดตรงกลางกระจุกข้างล่างอะค่ะ 2 เม็ด30 ตังค์นะคะ น้ำ 99 ค่ะ ความสะอาดที่ VVS VS นั่นเองค่ะ
โอ้โห แต่อยากให้ดูในเรื่องของดีไซน์ที่ได้ความอลังความหน้ากว้างนะคะ พอชิ้นนี้ต้องแจ้งเลยนะ ต้องมีต่ำๆก็คือ 150,000 500,000 6 อัพแน่เลยใช่
ถูกต้อง
เพราะที่เราขายกันอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ชิ้นนี้เพื่อลูกค้านะคะ เฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้นจนถึงวันที่ 1 เดือนหน้านะคะ ยึดราคานี้นะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจยังพอมีเวลา แต่ขออยากให้ตัดสินใจไว้นิดนึง เพราะว่ามีแค่
ใช่
1 ชิ้นงานเท่านั้นนะคะ เพราะราคาใหม่ชิ้นใหม่ราคานี้ไม่ได้แล้วจริงๆ ราคาพิเศษต่างหูชิ้นนี้นะคะ 82,000 บาทเท่านั้นจ้า เน่แย่งกันกดแล้วแย่งกันกด <laughs> ขอกดด้วยขอกดด้วย
<laughs> ขอ บอกขอไม่ได้
ราคาพิเศษ 82,000 บาทค่ะ ลูกค้าได้น้ำหนักเพชรน้ำหนักทองไปสักขนาดนี้นะคะและมีความดีไซน์ที่เป็นดีไซน์หน้ากว้าง
ถูกต้อง
ต้องบอกเลยใครอยากได้ต่างหูระยะใส่ออกงาน คือแค่ใส่แค่ต่างหูคือจบเลย
ใช่
สวยเลยค่ะ
เพราะว่าของเขาจะเป็นแป้นเสียบนะคะ แล้วก็ดุกดิกได้นะคะลูกค้า
ค่ะ ใช่ค่ะ ด้านหลังนะคะ
ก็ดุกดิกได้นะคะ
คือแม้แต่แป้นเนี่ยก็อยากให้เห็นเลยนะว่าเป็นหน้าแป้นหน้ากว้าง
เห็นไหม
เพราะฉะนั้นเขาจะล็อกใบหู ใครที่บางทีเจาะหูหรือใส่ต่างหูที่แบบค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว แล้วจะแบบว่ากลัวเดี๋ยวหน้าจะคว่ำไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ ต่างหูถ้าเราเป็นหน้ากว้างเงี้ย เราจะใช้แป้นที่ค่อนข้างเซฟ
ใช่นะคะ
นะ ลูกค้าสบายใจได้ค่ะ
ช่วยประคองเขาเอาไว้
ใช่จ้ะ
นะคะ แจ้งรายละเอียดนะคะ
จ้ะ
จี้ชิ้นนี้นะคะ น้ำหนักทองนะคะ อยู่ที่ 0.98 กรัมนะคะเพชรทั้งหมด 84 เม็ด น้ำหนักที่ 11 ตังค์นั่นเองนะคะ น้ำ 99 ค่ะ ความสะอาดที่ VVS VS นะคะ
ใช่ค่ะ และตัวเรือนของเราอย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะ เป็นทองขาวที่เป็นพาราเดียม ไม่ผสมนิกเกิล ไม่ต้องกลัวแพ้ กลัวคัน กลัวผื่นขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ที่ใส่ เพราะยิ่งเป็นจี้เนี่ยจะยิ่งใกล้กับบริเวณหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยสบายใจได้
ถูกต้อง
คอได้ ไม่คาย ไม่ระคายเคืองแน่นอนจ้ะ
ค่ะ
และชิ้นนี้ราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ 13,200 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห จัดไปเลยค่ะ
นี่จ้า ราคาขึ้นมาแล้วนะคะ
น่ารักขนาดนี้
นี่นะคะ แคปตอนนี้ได้เลย นี่พร้อมราคาและทักได้เลยค่ะ
ใช่ถ้าลูกค้ามีสร้อยอยู่แล้วก็จะคุ้มไปอีก
น่ะ ใช่จ้ะ ก็คือร้อยผ่านด้านหลังได้เลยค่ะน่ารัก่มากด้วยความที่ดีไซน์เขาเป็นดีไซน์ที่เป็นหวาน
ใช
มีความหมาย คือมอบเหมาะเป็นของขวัญมากๆค่ะ หรือจะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองก็ได
ถูกต้องค่ะ ก็ได้ก็ดีนะพี่เนาะช่วงนี้
้ ใช่ไหม ได้ค่ะโอ้
สิ้นปียังไม่สิ้นสุดไงคะ
ใช่ค่ะ บอกเลยใช่ค่ะ
เลยนะคะลูกค้าเราให้เวลา 17 วันนะคะ
นี่นะคะ ลูกค้าลองตัดสินใจดูก่อนได้ว่าชอบชิ้นไหน หรืออยากได้หมดเลยก็ไม่เป็นไรค่ะ ทักมาได้เลยค่ะ
โอ้ส่งให้ถึงบ้านเลย
ได้ พร้อมส่งค่ะ
<laughs> พร้อมส่ง
นะคะ ทุกชิ้นงานนะคะ มีแค่เพียง1ชิ้นงานเท่านั้นนะคะ ใครที่ทักมาก่อนนะคะ โอนก่อนนะคะ ได้สิทธิ์นั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะของรอบที่แล้วนี่ค่ะ
จ้ะ ไหม เมื่อกี้เจไหม
นะคะ ลูกค้าอยากจะบอกว่านะคะ ช่วงตรุษจีนนี้นะคะ ของ siamwell นะคะ เปิดพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็จะหยุดนะคะ 15-18 นะคะ เปิดวันที่ 19 นะคะ หยุด 4 วันนะคะ แต่ว่าเซ็นทรัลเวสเกตก็เปิดปกติเนาะพี่ไอซ์
ใช่ค่ะถ้าไงเรียนเชิญนะคะ ท่านใดที่เราว่างระหว่างนี้นะคะ หรือหยุดงานช่วงตรุษจีน สามารถเรียนเชิญที่สาขาเซ็นทรัลเวสเกตได้เลยค่ะ อยู่ชั้น1นะคะ หน้าร้านเทวิน เข้ามาหาไอได้เลยค่ะ ถ้าอยากจะได้ผลงานประเภทไหนนะคะ หรือจะเข้ามาชมผลงานก่อนได้ หรือท่านใดที่ซื้อสินค้าไปแล้ว อยากมาล้างทำความสะอาดแวะเข้ามาได้เลยค่ะยินดีมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ คือบางทีลูกค้าก็แบบไม่สะดวกมาทางนี้กลัวรถติดเนาะ
ใช่
ก็จะแบบแวะไปหาพี่ไอซ์ได้นะคะที่เซ็นทรัลเวสเกต
ใช่ ใช่บางทีเลิกงานแบบ 4-5 โมงอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาหาไอได้เลยจ้ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่ไอซ์ปิด 2 ทุ่มเนาะ
ใช่จ้ะยังไง
นะคะ
รอรับลูกค้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ครบแล้วนะคะ 8 ชิ้นของเรานะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ของเซตเดือนหน้าเลยนะคะเราเจอกันอีกทีของเดือนหน้าเลยใช่ค่ะ
ใช่ไปยาวไปถึงวันที่1 เลย
ให้เวลา 17 วันนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้สำหรับเราทุกคนนะคะ
ค่ะ ใช่ ทีมงานของ siamwell ทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมหรือท่านใดที่สนใจผลงานนะคะ ต้องบอกเลยของเราเนี่ย แจ้งเลยว่าที่อยู่กันมายาวนาน 30 กว่าปีได้ เป็นการบ่งบอกแล้วว่าของเรายึดมั่นถือมั่นจริงๆว่าคุณภาพผลงานเราต้องบอกเลย number one จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ อยู่มาได้ 30 ปีเนาะพี่ไอเนาะ
ใช่ เขาบอกท่านใดอยากจะรู้ว่า เอ้ย รีวิวเราเป็นยังไง เข้าไปชมได้เลยค่ะ ในช่องทางต่างๆของ siamwell นะคะ หรือทักมาได้เลย
ใช่ค่ะ
อยากเห็นรีวิวของร้าน สามารถทักแอดมินได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ สำหรับนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่นี่
บ๊ายบาย มือสั้นอ่ะ ไปไม่ถึง
<laughs> อ่ะ เอาไหม เกือบดีแล้ว นี่ ให้นี่ด้วย
เอายาวๆหน่อย
นี่
อุ้ยบังหน้า ปิดได้แล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะค่ะ
เอาลง